โอ้สองตัวเลยพี่ บุดเดือดเสียเป็น กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe แอด X N X X X N X X เฟิร์สแล้วนะ พี่ผมเฟิร์สแล้วนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับพี่เอ็ก M M X
อย่างนั้นเลยเป็นตี้ เก็บของอยู่ เพื่อนมาเพื่อนมาในบ้านเอ๊ะ เอ๊ะเพื่อนเพื่อนมาในบ้าน เอ๊ะเพื่อนมันในบ้านมันยิงหัวอยู่แล้ว มันจะยิงหัวอยู่แล้วว่าแล้วแล้ว
ใคร
บอกว่าเพื่อนในบ้านมันจะยิงหัวแล้ว
เอาพร้อมกันดิ
นับสิพี่นับสิ
หนึ่งสองสาม
เอาเงียบกันทำไมอะนับสิพี่
เราหนึ่ง สองสาม
เด้า เด้าเด้า
จังไรกับบอลหลุดดาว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 จังไรกับบอลหลุด
เจ๊คือ
ได้ได้ได้
โอ้โหโคตรเลย มันไม่มีปืน
ลืมปั๊มยาเฉยลืมเอาตัวละครนั้นมา แต่อันนี้เล่นเสร็จแล้วต้องนอนแล้ว เพกเพกมายืนตรงกลางพี่พี่เราจะถ่ายรูป ดาวพิมพ์มาได้มาดาวดิโอ หนีระเบิดทำไม
เวลาเนี่ย
เพลงมาสเก็ตเพลงเพลงสเก็ตสเก็ตสเก็ต เก็บเก็บเก็บเออแล้วมากับผมมากับผมเนี่ยมามามา เดี๋ยวไปไปวันนี้
เออใช่ใช่
นี่
เรื่องมาทำกูก่อนนะใช่มาทำกูก่อนนะ
แต่พี่มึงไม่ทำกับพี่เขาดิ เพลงมานี่อย่างนี้
มาพี่ไปไปมานี่พี่ไปยืนนิ่งๆพี่ไปยืนนิ่งๆไป
พี่ไปไม่อยู่พี่ไปไม่อยู่พี่ไปไม่อยู่พี่ไปอยู่ไหน
ไปพี่เนี่ยพี่มายืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆพี่ยืน
พี่กดสเก็ตเลย กดสเก็ต
หมอบหมอบลงกัน
พี่ยืนพี่ยืนพี่ยืน มาผม
โมทำเลยทำเลย ผมเห็นผมเห็นในแอปในแอป TikTok อะไรไม่รู้ทำยังไง
ไปวิ่งเลยพี่เอาลากผมไปพี่ลากผมไปสิพี่วิ่งสิพี่ อ้าวไม่ไปเหรอวะ
ที่
เอาใหม่เอาใหม่พี่มุดเข้ามาใหม่
ทำไมทำไงทำไง
มาเดี๋ยวพี่มาเนี่ย พี่ต้องมามุด
ทำไง อ๋อ เอาไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คลานเข้ามาใกล้ๆหน่อยแล้วก็นอนลงไป แล้วคลานเข้ามา
แล้วก็ทำไงทำไงเฮ้ยจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จะขึ้นแล้วเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
โอ้ เฮกวิน
ปล่อยมันไปพี่ปล่อยมันไปพี่ปล่อยมันไปเฮ้ยมันจอดไว้ใส่มากเลยมันจอดไว้
เฮกวิน แตกหนึ่ง
ไม่แตก
ถึกแท้เนาะ ผมกดยับอะ
เดี๋ยวมันก็หาบอกว่าเราโปรหรอก
โอเมียเลย หน่อย
เอาพี่เปิดวินเล่น
อย่าหาพี่เอา ได้ยังพี่
ยังยังเมื่อกี้จะขึ้นแล้ว เอ้ยเมื่อกี้ทำไงวะทำไม
เอาเอาตกแล้วเอาเอาเอา เอาตก
เฮ้ยมีคนมา เอาต่อพี่เอาต่ออย่าสนเลย
พี่มีคนพี่มีคน ผมทำของอยู่ผมเก็บของอยู่
ใครวิ่งมานี่ตายอย่างเดียวเลย
เอาเลยเอา เอา มันลุกวะ เขาทำยังไงผมเห็นในแอปในแอป TikTok นะมันขึ้นได้เลย
ใครมันทำไงวะ
ขึ้นไหนพี่
เออ
ฮะ ทำไม่เป็นเหรอ
พี่มาทำนี่มาทำนี่ใช้มาสอนหน่อยดิ เขาต้องทำไงก่อนวะ
ไอ้เห็นไหมไอ้ในแอป TikTok เขาขึ้นโดมอ่ะ
มาพี่ยืนพี่ยืนผมเขาทำตามที่ผมเขาทำ
เป็นนึงพี่เอาใหม่เอาใหม่ลงลงก่อนลงก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
มา
เมื่อกี้ขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
เอาเลยพี่เอาเลย กดเกตบอลเลย
ไปต่อไปต่อโอ้ ทำไงต่อ
ไม่รู้อ่ะพี่
เอาเอาทำไง เอาเอาเอาเออจะขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเขาหาว่าเราโปรหรอก
ทำยังไงวะ
เอาใหม่
ทำไม่ได้
วิ่งลากผมไปดิ
เอาใหม่พี่เอาใหม่
อะไร ยืนยืน เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เฮ้ยได้อะ
เอาไหม ไม่ได้
มีคนเบรก ครับพี่
ไม่ได้ว่ะ
ไปพี่ด่วน
เออมา
ด่วนเลย
คนละ
ไม่ต้องทำแล้วพี่ใส่แม่งเลย อ้าวฆ่าพี่ก็เหรอ ดูกับพี่กูอยู่แม่งทำไม่ได้สักทีพี่ดูกับกูดิ
ทำไม่ได้
ทำยากแล้วพี่
ทำยากว่ะ
ทำไงวะได้ขั้นตอนแรกอ่ะสอนเลยพี่เป็นแล้วไม่สอน
อะไร ไปให้พลอยสอนดิ ไปให้ไปต่อไป
พี่ไม่เปิดไมค์เลยวะทำไงวะไทยมึงแล้วทำ
มาดิ
ไหนไหนกูยิน
มา อ่าดูเพกดูเพก เข้าไปในตัวแล้วก็กดสเก็ต
จากการอยู่จากการเอง
โอเคกูเป็นละเป็นละ
ไป
เหี้ย
ชุบเพกชุบเพกชุบเพก ชุบเพกชุบเพก อย่างปั่น
แม่งยิงกู แม่งยิงกู
นะผมเพโดนดาบฟันตาย โอ้โห
ตอนนี้ ตอนหาเพื่อนมันอยู่ไม่เจอ
มาพี่ไปผมทำเป็นละพี่ไปมา
พี่ไปอยู่ไหนวะพี่ไปไง
เดี๋ยวสเก็ตให้เลย หัวแตก มามาพี่พี่มามา
เฮ้ย
พี่ยืนนิ่งๆผมทำเป็นแล้วพี่ยืนนิ่งๆพี่ยืนนิ่งๆพี่ พี่ยืนนิ่งๆพี่ยืนพี่ยืน พี่ยืนพี่ยืน ผมทำพี่ยืนแล้วนะ เฮ้ยพี่ต้องกดสิเนาะ เออ
ไม่ต้องกดเอออ่า
มาให้
ทำทำเลย
เอาเลยพี่เอาเลย
มาหนึ่ง ยังไม่ได้พี่กดลงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไทยกูบินได้ได้
เฮ้ย
ได้
โอ้ย
มาพี่วินผมรักการบินผมมาพี่วินเรียก
ได้ว่ะ โอ้โหโอ้ไอ้ไอ้ไอ้ดูกด
เฮ้ยพี่ พักใหม่พี่มา
โอ้ เฮ้ยไม่มีไม่มีเครื่องไม่มีเครื่อง
พักใหม่
เฮ้ยขึ้น
ไม่มีเครื่องบิน
เฮ้ยพี่เอกถ่ายพี่เอกถ่ายเออ
เฮ้ยอัดคลิปเร็วอัดคลิป ลง TikTok พีเอ็กลง TikTok อัดเลย
พี่เอกไป ไปไป ลงก่อนพี่ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ตายกูตายกูตาย
ลงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โมทำไงโม
เข้าวงก่อนได้เข้าเข้าวงก่อนได้เข้าวงก่อนได้ป่ะ
โมโมลงไม่โมไม่มีปีกโม
ข้อสูงเลยเฮีย
โมไม่มีปีกโมโมไม่มีปีก
ตาย ตาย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 
ไม่เตะ
ไปทำได้มั้งพี่
ด้วยโม มาด้วยเรา
คอนอ่อน
แตกเลย
อ่อนจี
เฮ้ยไทยขึ้นได้ไงวะกูงงเลย
งงงงงงเลย
ไอ้ตัวนั้นโประวัง
งงเลยโอ้เรางงเลย
ใช่พี่
ผมเห็นผมเห็นก็ในแอปในแอป
จากบ้านแน่นอน
TikTok นี่แหละ เอาโดนหัวไม่แตกเลยเกิน
ในโซนแล้วในโซนแล้ว
อย่าให้มันซ้ำพี่กู
เฮ้ยมันใกล้ตายมันใกล้ตายแล้วโหล มึงยิงนัดเดียวก็ตายแล้ว เอาเพลงตายโอ้โหยิงดิโม โอ้โหขอทีเลยสัตว์ แม่งไม่
มันทะลุ ไม่อย่างเอาตัวเดียวเก็บสีที่ผ่านอะ ผ่านแล้วเก็บสีแล้วกูว่านี่
บอกอย่าชุบอย่าชุบมึง ยิงก่อนพี่อย่าอย่าชุบยิงก่อน
ไปตัวยิง
ก็ว่าสิ
เอาแบบตรงๆพี่
กูไม่ได้ เออวีให้ถึงที่สุดผมมีสัก
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
แม่ปีกผมมีปีกบินให้ถึงที่สุด
ขึ้นแล้ว ตรงตรงๆนะ
บินให้ ขึ้นให้ถึงที่สุดขึ้นให้ถึงที่สุดขึ้นให้ถึงที่สุด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อตรงตรงตรงแบบ
ผมมี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอออ่า
เพลงถ้าเพลงโดดลงไปแล้วถ้ามันมัน
ไม่ได้ว่ะ
อยากอยากกดยกเลิกสเก็ตนะ
ทำยังไงวะ
ถ้ากดยกเลิกสเก็ตมันจะเจ็บ ขึ้นมาเว้ยไอโมดูได้สูงเท่าไหร่แล้วโม ดูดิ
เอาทำยังไงทำยังไงเนี่ย
เท่าไหร่แล้วดูดิเทสโคปแล้วเทสโคป
อ๋อต้องใช้สโคป ต้องเอาปืนต้องเอาปืนเอาปืนไหม
เดิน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 
ปืนเอาปืน
ใช้ใช้คนหมอบต้องใช้เลย
หาคนหมอบใช่เหรอ
ใช่
เดิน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 โอ้โหโคตรสูงเลยเอสเค
อ่า เอาโคปได้ไหม
โอ้โห อย่าออกไปโดนแบนนี่ไม่ใช่นะ
เปิดสโคปพี่
ไอ้โมสูงไอ้โมดูได้สูงเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
ใช้มันทำไงเปิดสโคปอ่ะ
ไม่ได้กดได้
เปิดมันต้องเปิดเปิด scope ก่อนแล้วก็ให้พี่เขากดสเก็ตเปิด scope ไว้แล้วก็ก็กดที่เดินไปเดินมากดหมุนรอบๆไปหมุนหมุน
อ๋อพี่เขาต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
พี่เอาสเก็ตบอกพี่ทำเราผมทำพี่
อ่าเดิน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  เดินเดินเดินเพลงตอนนี้สูงเท่าไหร่แล้วอะสองร้อยอะ
แล้วกดสะเก็ตเหรอ อ๋อไม่ขึ้นว่ะ เอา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 
เออ
พี่อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
เดิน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 
เอาเอา
เข้ามาสิ
เอา เอา ยังไงวะ เอาเฮ้ยมีคนยิง
เอาตายหมดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีไอ้วอ
เพกเพกลอยอยู่ ตายไปดิสัตว์
สูงมาก
เอา
พี่กดตาย
โปโป
กดยกเลิกสเก็ตนะ
โป โปยิง ผมแอบแล้ว โปยิง
หาย
มันมันเขียวมันเขียวมาแล้วมาแล้วมันเขียวมันวิ่งมาแล้ว
ไม่จะ
เฮ้ย
โอ้
สองตัวสองตัว
เขาเชียวเชียวอะครับ
ผมมานอนก่อนนะพี่พรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ
โอเคโอเคโอเคบาย เอ้าขึ้นได้ไง ขึ้นได้ไงเนี่ย เอ้ยไม่สอนกันเลย
เดี๋ยวกดหมุน
กี้หัก เลย
อ่าฮะ จะขึ้นไปสูงอีกเนี่ยมือเมื่อยแล้วขี้เกียจขี้เกียจหมุน
ลงแล้วไหม
ยังไม่ลงเดี๋ยวขโมยเนี่ย เจ๊ไม่แบนผมนะ
ไม่ลองทำขึ้นสูงๆเลยอ่ะขึ้น
โอ้โห ไอเดียผมหายดีพี่
<laughs>
แต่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 
เอาโมไปเหรอใครดูคนหนึ่งคน
แต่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  เจ๊ไม่แบนผมนะครับผมไม่ทำบักนะครับ
เอาแกเอาเทสบอร์ดแล้วก็ปีกเฉยๆแล้วก็ยึด
ใช่เอาเลยสเก็ตบอร์ด
เอง
แล้วก็พี่ ไม่แบนผมหรอกครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เนี่ยโมเมนต์ มันบักเข้าไอ้ตรงปั๊มน้ำมันอะไร เข้าได้เฉยโอ้
เจมครับผมไม่รู้เรื่องอะไรครับอยู่ดีมันก็ทำได้เองนะครับเจม ทำไปทำมามันก็ทำได้นะครับเจมอย่าแบนผมเลย เราไม่บอกดีกว่า
อืมลงไปบวก เล่นเอาคิวเดสใช่ไหมคิวเดส ทีม หนึ่งเจ็ดเก้า โคตรต่ำเลย
ไม่ปืนอะไรเลย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยตะเลิดเอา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  ตะเลิดขนาดนี้ หายดอกแม่งเลย
ที่มันทำขึ้นโดนดูอ่ะ ไทย ลงมาเร็วถ้าขึ้นโดนได้
ไม่ เอาปีกหาย เอาปีกหาย
เอาไปเปลี่ยนอะไร
เอา เก็บไว้ไม่พูด
อ๋อมันต้องแลกกับพุ่มไม้
เราก็ไม่ต้องอย่าเพิ่งไปโดน หาย
ไปเปลี่ยนพุ่มไม้ไง เอามีคนเก็บแล้ว สี่ตัวแสดงว่ามันต้องวิ่งหา แต่มันก็มาบนพีกนี่แหละ
โอ้โหจีเก้าสิบลูก
อย่าเตรียมจีก้าหมดที่
เอ็มสิบเก้าสิบลูกสิบลูก
ที่สูงสูง เอาสาม เอาสองหนึ่ง
อยู่ไหนหมดวะ
เอาบนเขาบนเขาเลย เนี่ยนี่นี่ข้างหน้าเลยเห็นไหมบอขาวอ่ะ ต้นไม้บังข้างบนเลยอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ ต้อง
เจอมึงละ
ขึ้นมาสลิงก็โดด กระโดดลง
เอ็มสิบเก้ากูมาแล้ว
อย่าเพิ่งโยนมั่วดิ อยู่ไหน เฮ้ยหนึ่งหนึ่งนะโม เอ็มเจ็ดเก้า
ขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
มั่วเลยมั่วเลย แตก อันเนี้ยแตกอันเนี้ยแตก ขวาขวา แตกว่าแล้ว